สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Nudee จะพาทุกคนมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ เป็นความบังเอิญมากๆ คือเราสองคนเนี่ย กะว่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะทุกคนแต่บังเอิญว่าเราได้ขับรถผ่านหน้าวัดตะโกพอดีค่ะทุกคน
ใหญ่โตมาก
ขับเข้าไปได้ไหม
ไหนๆก็ผ่านมาแล้วเราก็เลยเออชวนกันเข้ามา
ได้ได้ น่าจะไปได้นะลองขับไปดูก่อนก็ได้จะถ่ายรูป
ทำบุญถวายสังฆทานกับท่านสักหน่อยไหม เพราะว่าเห็นเขาว่ากันว่าวัดนี้จะเป็นวัดค่อนข้างที่จะดังนะคะทุกคน
โอ้ เสาไฟครับ สวยงามมาก
คือปกติ Nudee กับพ่อใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำบุญกับวัดที่ดังๆสักเท่าไหร่นะคะ
นี่คือเราอยู่ใน วัดตะโกค่ะทุกคน สวยมาก
เนื่องจากเราอ่ะ จะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ทำบุญเฉพาะ วัดใกล้ๆบ้านหรือวัดทั่วๆไปนะคะทุกคนแต่วันนี้
โอ้
ไม่แน่ใจว่าเป็นบุญภาวาสนาส่งหรืออย่างไรก็ไม่แน่นะคะทุกคน ขับผ่านไปไม่ได้ค่ะ ต้องแวะค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ พาชมบรรยากาศทางเข้า
เราไปไหว้หลวงพ่อรอบหนึ่งนะคะ เผื่อเราจะรวย
ของวัดนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราขับไปเรื่อยๆ เราก็ชมความสวยงามของถนนทางเข้าวัด
สวยงาม
นะคะ จุดแรกที่เราจะไปก็คือจะเป็นจุดที่เขา เอ่อทำรูปปั้นของหลวงพ่อรวยไว้นะคะ เพื่อให้ทุกคนมากราบไหว้บูชานะคะ ทุกคน กราบไหว้สักการะบูชาขอพร นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนี่เลยค่ะทุกคน
ทางเข้าค่ะทุกคน นี่ไงที่จอดรถ
เราก็ขับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในก็จะมีลานจอดรถนะคะ ทุกคน คือเราไม่เคยมานะคะ ทุกคนเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะตรงจุดนี้จุดแรก
นี่ค่ะ
แต่จริงๆด้านในของวัดนี่มีจุดที่จอดรถเยอะแยะเลยนะคะ
สวยมากค่ะทุกคน
ทุกคน
เออ
ค่อนข้างกว้างมากนะคะ
อ๋อนี่ไงของกินเยอะแยะเลย
ตรงบริเวณนี้ก็จะมีขายของนะคะ ด้านข้างค่ะ ขายของกินต่างๆ ขายน้ำนะคะ เราสามารถซื้อกินได้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่ เราจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะคะ
จะเข้าไป ไหว้ไปกราบไหว้ท่าน
นี่ที่จอดรถค่ะ
ด้านใน สักหน่อยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็เดินเข้าไป ภายด้านในก็จะมี พระพุทธรูปของหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นพระพุทธรูป ที่เขาทำขึ้นมาเสมือนจริงนะคะ อยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีระฆังนะคะ ตรงนี้ทางเข้านะคะ ก่อนเข้าเขาก็จะให้เราถอดรองเท้าก่อนนะคะ ทุกคนก่อนเข้าไปนะ เราจะไม่ได้บูชาดอกไม้ในการไหว้นะคะ ทุกคนส่วนใหญ่แล้วถ้า Nudee ไปกับพ่อใหญ่ก็คือ เราจะ ใช้วิธีการไหว้โดยการกราบไหว้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ขอพรท่าน มากกว่านะคะ ทุกคน ดอกไม้ธูปเทียนเราอยู่ในใจนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกราบไหว้ท่านแล้วก็ขอพรท่านนะคะ หลังจากกราบไหว้เสร็จเราก็จะร่วมสมทบทบทุนสร้างนะคะ สร้างศาลาอันใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งจะสร้าง กำลังจะสร้างใหม่ ก็ร่วมทำบุญกับท่านไปนะคะ หลังจากที่เราทำบุญที่จุดนี้แล้วนะคะ เราก็ เดินเข้าไปภายในวัด ด้านใน นะคะ ข้างในวัดเนี่ยเขาก็จะมีจุด
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินา
จุด ทำสังฆทานนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการทำบุญเขาเรียกทำบุญลอยฟ้านะคะทุกคน
ภวะ
ใครจะทำก็คือนำเงินมา มาหนีบต่อกันแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะยกขึ้นสูงๆนะคะ เหมือนกับว่าให้ชีวิตมีความสูงส่งค่ะทุกคน
พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ
จุดนี้จะเป็นจุดทำสังฆทานนะคะ
ใครไม่พร้อมไว้รอบหลังก็ได้นะโยมเอารอบนี้ก่อนนะ
จะอยู่ริมน้ำนะคะทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้านในก็คือจะเป็น ศาลาเก้าสิบปีของหลวงพ่อรวยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เขาก็จะให้เรามาทำสังฆทานที่จุดนี้นะคะ จุดทำสังฆทานภายในบริเวณวัดเยอะแยะเลยค่ะทุกคน
ที่ข้าพเจ้า ได้ทำให้ในวันนี้
สามารถทำได้ทุกที่นะคะ
ตลอดกาลและนานเทิน
เราทำสังฆทานเราสามารถ
สา
หยอดเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธานะคะ
ธุ
แล้วเราก็หยิบสังฆทานไปได้เลยค่ะ
ถวายเลยโยมลุกขึ้นมาถวายเลยข้างหลังลุกเดินมาเลยครับ
แล้วก็
หลบหลบทางข้างหลังหน่อยเนาะหลบทางข้างหลังหน่อย
ทำบุญใส่ซองเข้าไปก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้ตามกำลังศรัทธานะคะทุกคน
อาสาธุเอาวางลงผ้าเลย
จริงๆปกติแล้ว Nudee อะไปทำงานทำบุญที่ไหนนะคะ
สาธุ
เราก็จะซื้อไปเอง ซื้อ ซื้อสังฆทานไปเองนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมไป เราก็เลยต้อง ไปหยอดนะคะ
เพื่อความสุข
หลังจากได้สังฆทานแล้วเราก็มารอค่ะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทีนี้ก็ รอคนอื่นเขาทำ
ได้แก่บิดามารดาเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเราก็จะทำต่อนะคะ หลังจากที่เราถวายสังฆทานเสร็จเราก็จะ
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ
กรวดน้ำขอพรนะคะ ให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
สัพเพปุเรนตุสังฆปา
ค้าขายร่ำรวย แล้วก็ มีเงินมีทองนะคะขอให้รวยๆเหมือนท่านหลวงพ่อรวยนะคะ
จันโทปนาลโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
เหมือนชื่อของท่าน เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็จะได้อันนี้มาคนละอันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเข้ามาไหว้พระภายในโบสถ์ค่ะ ต่อจากตรงนั้นมันก็จะมีโบสถ์ จะมีโบสถ์อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้พระองค์ประธานนะคะ อยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ด้านในนี้ก็จะมีองค์พระประธานนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็จะมาไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยค่ะทุกคน จะบรรจุอยู่ด้านในนี้นะคะ นี่คือที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยที่ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องมากราบไหว้สักการะท่านนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะของท่านสรีระของท่านจะอยู่ด้านในในโลงแก้วตรงนี้นะคะทุกคน ทุกคนจะมีความเชื่อว่าถ้าได้มากราบไหว้สรีระสังขารของท่านแล้ว แล้วก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความสุข มีความเจริญ มีเงินมีทองร่ำรวยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะคะ เป็นจุดให้คนขอพรได้อีกเป็นจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีพญานาค รูปปั้นพญานาคอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ภายในวัดค่อนข้างกว้างขวางมากๆค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดศาลาโรงทานนะคะ ช่วงที่มีบุญต่างๆเขาก็จะให้ทำตรงนี้ แล้วก็จะมีสถานที่บูชาวัตถุมงคลนะคะทุกคน ถัดมาจากตรงโซนโรงทานนะคะ
ถนนสวยมากค่ะทุกคน
หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน
ถนนในวัดตะโกนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
ไปกันที่ ศรีอยุธยาไลออนปาร์คต่อนะคะ
สวยมากๆ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกับ
กลับแล้วค่ะทุกคน
ไหว้หลวงพ่อรวยแล้วก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน